จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจ
กระแสนะ เออสุดยอดเลยคนนี้พี่พี่ศรัทธานะคะเดินคนเดียวเลย
กับน้องกับน้องเหมือนกันไหม
เออ
ในประเทศนั้นน้องแกกัน
น้องมันก็ก็ดีเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าอ่อนแอกว่าพี่นิดนึงนะคะ เออดูแต่ไปทำสภาควรเฉพาะตำบล
เออ
เออ
แกไม่มากมาก
เออใช่แต่ว่าเราก็ไม่ว่ากันนะก็นี่เรื่องราวมันที่ได้เกิดเรื่องขึ้นมาตอนนี้ก็โดนจับกันแล้วนะก็พี่ฝากตรงนี้นะคะค่ะ ก็หนักใจอยู่แล้วนะคะทีนี้พอน้องอะไร พูดอย่างนี้ก็รู้สึกยิ่งหนักเข้าไปอีกถ้าเรือก็เพียบน้ำจะเข้าอยู่แล้วนะคะทีนี้ พี่ก็จะไม่พูดมากคือหมายถึงว่าน้องๆทุกคนที่พูดมาแล้วเรารวบข้อความที่ดีๆมัดผูกเอาไว้แล้วนำไปแก้ไขโดยเฉพาะของน้องอารันเนี่ยโอเคเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งพรบไม่ค่อยรู้เรื่องกัน ข้อที่สองกิจกรรมต่างๆเนี่ย คือท้องถิ่น ท้องที่เขาไม่ยอมรับจากสภา
ใจด้วยครับมาถึงตัวผมเรา เออมาถึงตอนตอนเจ้าของพื้นที่เราครับ นี่แสดงแสดงความภาวะเป็นผู้นำที่สูงสุดนะครับ คือสามารถไปได้ทุกที่นะครับ อาจจะวิธีการได้ก็แล้วแต่ อาจจะนะครับก็ก็ ถือโอกาสนะครับฝากประชาสัมพันธ์ก็นำเราสู่วาระของการประชุม
ไอ้เนี้ยครับก็เลยว่าวันนี้ก็ล่องมาแลกในในในเอกสารในในมีอยู่ครับ เนี่ยครับตัวแทนหลังจาก
บ้านไปดูทุกท่านงานเขาออกเมียต้องตั้งแต่ประมาณไปแจกเทระบาทของมาก็มาเลยฝากชาวบ้านดูแลติดตามการคนการวัด นะครับแต่ตอนนี้ผมอบรมแต่อบรมของชาวบ้านแต่ชาวบ้านทำบุษภาเนี่ย ให้การนิคมอบรมให้อบรมที่หัวละห้าพันอบรมที่มีวุฒิบัตรรองรับเป็นเมบ้านและเมบ้านเฉยๆนะ
เรื่องชื่อลือนาม
มีวุฒิบัตรรองรับจากกระทรวงสาธารณสุขไปสมัครที่ไหนเขาจะรับทันที
สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียง ข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ